ไอซอพติกเป็นร้านแว่นที่ ดีที่สุดแล้วก็แพงที่สุดในโลกนำเสนอเลนส์ที่ เทคโนโลยีสูงสุดในโลก ซึ่งตอนนี้ก็คือ Rodenstock Impression Freestyle จากเยอรมัน แล้วเลนส์ทุกคู่ก็ผลิตในเยอรมันที่มิวนิก Rodenstock มีเลนส์ให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย รุ่น มีแม้กระทั่งรุ่นที่กันกระสุนได้ที่เปลี่ยนสีได้เร็วที่สุดในโลก บางที่สุดในโลก แล้วก็ทนแรงกระแทกได้มากที่สุดในโลก Rodenstock Progressive เนี่ย ตัวท็อปคือ Rodenstock Impression Freestyle ซึ่งออกแบบมาเพื่อทำให้คนในวัย แปดสิบ สามารถกลับมามองเห็นได้ชัดทุกระยะในเสี้ยววินาที เสมือนหนึ่งว่าได้กลับไปอายุ สิบแปด ครับ เทคโนโลยีของ Rodenstock ล้ำหน้าเหนือกว่าคู่แข่งประมาณ สิบห้า ปี นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงขายได้แม้ว่าราคาจะสูงถึงคู่ละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทสำหรับตัวท็อปครับ ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราก้าวเข้าสู่ระบบการตรวจวัดสายตาแบบ สาม มิติ เป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Freeform Instant Adaptation Technology เทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมีที่นี่ที่เดียว ซึ่งมันจะตรวจกันละเอียดประมาณ ยี่สิบเอ็ด ขั้นตอน แล้วก็รวดเร็วถูกต้องแม่นยำ ที่นี่เราเลือกใช้ระบบที่ถือว่าทันสมัยที่สุดในโลกตอนนี้ ตั้งแต่เครื่องอ่านกำลังเลนส์แบบดิจิตอลที่อ่าน เก้า ลำแสง ขณะที่ทั่วไปยังใช้อยู่แค่เพียงลำแสงเดียว ทำให้เราสามารถที่จะอ่านค่าแว่นตาเดิมของลูกค้าได้อย่างแม่นยำที่สุดในโลกตอนนี้ เทคโนโลยีต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางซึ่งในเมืองไทยเนี่ยเรามีคนที่เชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆไม่กี่ท่าน หลังจากนั้นเราก็จะตรวจหาความโค้งของกระจกตา เพื่อจะตรวจว่าคนคนนี้เนี่ยถ้าเขามีสายตาเอียง สายตาเอียงของเขาเกิดจากกระจกตา หรือจากเลนส์ตา หรือจากจอประสาทตา หลังจากนั้นก็จะเข้าเครื่องสแกนคอมพิวเตอร์เพื่อจะตีค่าสายตาโดยประมาณออกมาวิเคราะห์ แล้วก็หาความสัมพันธ์ระหว่างส่วนของการมองเห็นจากตากับสมอง เนื่องจากมนุษย์เนี่ยเรามองด้วยตาแต่เราเห็นด้วยสมอง ไอซอพติก เราเน้นให้ลูกค้าทุกคนได้รับการบริการมาตรฐานสูงสุด เทียบเท่ายุโรปหรือเหนือกว่า ผมกล้าคุยว่าที่นี่เหนือกว่ายุโรป อเมริกา และทุกแห่งในโลก ลูกค้าจะได้รับผลการตรวจวัดสายตาที่ถูกต้องเที่ยงตรง แม่นยำ แล้วก็รวดเร็ว เรากล้าบอกได้เลยว่าลูกค้าที่ได้เคยมาตรวจวัดสายตาที่นี่ เขาจะลืมมาตรฐานการตรวจวัดสายตาที่อื่นไปได้เลย
I got got a premonition. Everything comes to he who waits.